ฝากช่องบ่าวอีสานล่อง YouTube ไว้ในใจ และฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ นี่คือเมืองทองธานีเนาะครับ แถวนี้ลานจอดรถครับผม ด้านขวามือ ด้านซ้ายก็จะเป็นฮอครับผม ฮอจัดงานเนาะครับ เมืองทองธานี เลย นี่ฮอเก่าครับผม ข้างบนนี้เป็นสกายวอล์กเนาะครับ เดี๋ยวไปหาหม่องจอดรถก่อนครับ ข้างหน้าเป็นวงเวียนเนาะครับ วงเวียน สำหรับกลับรถเลี้ยวรถครับผม วงเวียน นี่ลานจอดครับ ขอเข้าจอดรถก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมอยู่เมืองทองธานีเนาะครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องบ่าวอีสานล่อง YouTube นะครับผม ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเนาะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างในนะครับ จะพาไปเบิ่งตรงถนนทางเข้าของเมืองทองเนาะครับ ว่าเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ตามมาเลยครับ นี่นี่เป็นห้างคอสโมนะครับ ที่อยู่เมืองทองครับ มีตึกหลายตึกนะครับผม นี่ลานจอดครับผม ลานจอดรถตรงเมืองทองครับ ที่ที่จริงลานจอดมีหลายลานนะครับผม แต่ตรงนี้เป็นลานจอดข้างหน้าที่ใกล้ที่สุดครับ รถเต็มเนาะครับมื้อนี้เขามาจัดงานครับผม นี่ข้างหน้านี่คือฮอนะครับฮอเมืองทองที่ไว้สำหรับจัดงานทุกงานเนาะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ บนห้างคอสโมนะครับ ย่างเบิ่งห้างครับผม นี่เป็นถนนครับผมทางเข้ามาห้างคอสโมครับ ตรงนี้ก็คือถนนหน้าห้างคอสโมนะครับผมข้างล่างอ่ะช่วงเย็นจะเป็นตลาดนัดนะครับผม ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าขายรองเท้าครับมีธนาคารครับผม แล้วก็มีเซเว่นนะครับ นี่ นี่ทางเข้าห้างคอสโมครับผม สามารถเดินเข้าห้างได้ครับ อันนี้ก็คือถนนด้านหลังห้างคอสโมครับผม จะตรงไปจดคลองประปานะครับผม นี่ครับอยู่เมืองทองอยู่นะครับผมพามาเบิ่งครับมื้อนี้เขามาจัดงานกันครับผม จัดงานอยู่ในห้อรถจะหลายนิดนึงครับหม้องจอดก็เต็มครับมื้อนี้ นี่ครับห้อแปดห้อเก้าห้อสิบครับผมจะมีงานครับผม นี่เป็นถนนนะครับ ข้างบนเป็นสกายวอล์กนะครับ นี่ก็เป็นเมืองทองครับผม มีลานจอดข้างหลังก็จะเป็นห้างคอสโมครับ นี่ก็อยู่เมืองทองนะครับผม นี่เลยอันนี้อยู่ตรงกลางเมืองทองเลยครับนี่เลยตึกสวยๆงามๆครับผม ตึกใหญ่ๆมีธงชาติไทยครับ ฝั่งหุ่นห้อเก่านะครับคนหลายครับฝั่งหุ่น นี่ถนนตัดตรงกลางห้อนะครับผม ข้างล่างก็จะมี เค เอฟ ซี ครับมีศูนย์อาหารข้างบนก็มีศูนย์อาหารครับ นี่ทางเข้าห้อแปดนะครับ หม่องจอดรถกับหม่องห้อจะมีรถ อ่าล่างนะครับแล่นรับส่งครับผม ขึ้นฟรีครับผมรถล่าง นี่ครับรถรางครับผม นี่ครับรถรางครับผม นี่มี ก็มีป้ายรถเนาะครับ คนนั่งรอรถ รถแท็กซี่อย่างเงี้ย ครับ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ข้างนอกแล้วเนาะครับ จั่งใดคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับ บ๊ายบาย